สวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง BJ วันนี้เฟยจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปล่าของแดงใหม่ที่ map เหมืองนะครับจุดแรกที่เฟยเปิดให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็คือจุดที่เครื่องบินตกนะครับส่วนใครที่เกิดใกล้ safe ก็ลองเปิด safe ดูนะเผื่อของแดงมัน drop นะครับ ส่วนใครที่ลืมเอารถมานะครับก็เดินไปแถวแถวรถจะมีตู้แดงอยู่นะคะเปิดแล้วก็เอากุญแจมาได้เลยบอทบางตัวที่ยืนอยู่ใกล้รถก็จะมีกุญแจอยู่ในตัวด้วยนะครับสามารถยิงแล้วก็ ขโมยกุญแจมาได้เลยเดี๋ยวเราไปดูจุดที่เครื่องบินตกกันเลยดีกว่าก่อนจะไปดูก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ไว้ด้วยนะคะส่วนใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกปลอดภัยบริการไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง ZGoldTH เท่านั้นนะครับเติมเองได้ผ่านเว็บ 24 ชั่วโมงหรือให้พี่แอดมินเติมได้ผ่านช่องทาง Facebook และ Line นะครับผมคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย ใกล้ถึงจุดตกแล้วนะครับที่มีอะไรเขียวๆบนนั้นนะเหมือนบอทมันจะเจอคนแล้วยิงสัญญาณให้เพื่อนๆมันเนี่ยขับรถมาช่วยนะ โอเคมีเสียงปืน เดี๋ยวเราหาที่จอดดีๆก่อน ตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคเหมือนจะมี2คนนะครับหัวเครื่องกับท้ายเครื่อง ก่อนเราจะเข้าไปลุยก็กินยากินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม สเต็ปโคตรดีเลยคนนี้ เขายังไม่เปิดกล่องด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเผื่อได้ของแดงใหม่ รอเวลากล่องเปิดแล้วก็ฟาร์มเล่นๆรอไปก่อนนะครับ มาลุ้นกันเราจะได้ของแดงเลยไหม คือมันใหญ่จังอะ <laughs> มันใหญ่จังอะครับ แปลกๆละอันเนี้ย <laughs> ได้ปืนมาเฉยเลยทำไมคนอื่นเขาได้ของแดงกันดีจัง โอเคบนแมปเนี่ยที่มีรถสีอื่นๆพวกเนี้ยเพื่อนๆก็สามารถขโมยมาใช้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นรถของบอทนะ แต่พวกของบอทที่มาเนี่ยเกลือมากนะคะพวกเจาะ3ส่วนใหญ่นะคะเต็มที่เลย กล่องนี้โดนเปิดไปแล้วนะคะเฟยว่าไอ้กล่องนี้มันต้องได้ของแดงแน่ๆเลยรอบหน้าเฟยต้องมาเร็วกว่านี้ละ ไม่เป็นไรทั้งนั้นเดี๋ยวเราไปฟาร์มศพที่ยิงได้กันดีกว่า ปูสโมกก่อนเก็บนะคะมันโล่งเกินไป ตุ่มตำตำมาเลยนะคะลูกพี่ มีกุญแจรถมาห้าด้วย เนี่ยเฟยว่าเขาได้ของแดงแน่เลยว่ะทุกคนเห็นปะไอ้หนุ่มนี่มาเร็วกว่าฉัน โอเคมาเดี๋ยวเฟยจะไปขโมยรถบอทให้เพื่อนๆดูนะคะมันกำลังขับมาตรงสะพานพอดีเลยนะ อันนี้ทำให้ดูสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ค่อยได้เล่นแมปเหมืองนะครับจริงๆเฟยก็ไม่ค่อยได้เล่นหรอก <laughs> โคตรซิ่งเลยดิ ควันรถอะ <laughs> อะไรอะ รถน้องเป็นไรอะ เรียบร้อยครับจัดการตีบอทเสร็จแล้วขโมยรถเลย ต้องหาบอทที่มีกุญแจรถนะคะเราถึงจะขับรถเขาได้นะ ป่ะเดี๋ยวเราไปเตรียมออกกันดีกว่า แวะฟาร์ม airdrop หน่อยครับเผื่อได้ของแดงติดไม้ติดมือกลับไป มา ของแดงจริงทุกคน ทำไมอ่ะ ถึงจุดออกแล้ว เวลาเราจะออกไปพร้อมรถเนี่ย เราต้องขับรถเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้เลย คนก็ต้องอยู่บนรถด้วยนะ ไม่งั้นรถมันไม่กลับตามเรานะครับ เรียบร้อย ออกกันรอบนี้เราไม่ได้ของแดงเดี๋ยวไปรอบหน้าดีกว่า ดูกันได้หรือเปล่า เกมนี้เฟยเกิดใกล้นะคะแถมมีบอสด้วย เดี๋ยวไปเปิดของแล้วก็จัดการบอสต่อเลยนะ โอ้ยทุลักทุเลจริงๆเลยการขับรถนี่ เหมือนจะไม่มีคนมานะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรารีบไปเปิดก่อน อยากได้ของแรงใหม่ครับ ราคามันดีเกินอ่ะ เปิดเลย รถมาด้วย ดีที่เกมนี้เรามาไวนะคะ เราก็จะดักเขาได้สบายเลย ไปมองไม่เห็นรถนะ หน้าเครื่องบินมันบังมิดเลยอะ มาครับ ของแดงมา โห แล้วมาแนวตั้ง โอ้โห ลูกปั้นคุณตูนไอคนเจ้าชู้ ไปเปิดอีกฝั่งดีกว่าครับ มีคนมาด้วย สวย ฟาร์มรอเหมือนเดิมครับ เขามาแล้วก็ดักยิงเลย แบบอื่นเป็นกันไหมนะปืนมันโหลดแบบเนี้ยเพื่อนๆเป็นกันไหมอะครับเฟิร์สเป็นแบบ ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรไม่น่าใช่เน็ตด้วยนะ ถ้าใครเป็นก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ14ปืนมันโหลดอ่ะ โฮมคนนี้มี10โอเค พี่บอส โอเคเรียบร้อยละเดี๋ยวเราไปจัดการบอสกันต่อเลยครับ ผมมาแล้วครับพี่บอส แต่เงียบมาก บอสโดนสั่งเก็บไปแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะทุกคนเดี๋ยวไปเช็คก่อน โอ๊ยมีเสียงคนอยู่ข้างบนครับ <laughs> นั่งทำอะไรตรงนี้น่าจะมีคนเดียวนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเฟยจะค่อยๆเช็คไปนะไม่รีบ พกอะไรไว้บนหลังครับ ปืน ปาออกกันดีกว่าครับ มีรถบอดอยู่ข้างหน้าด้วย ปล้นดีไหมเนี่ย มาพี่มาพี่ รถโคตรซิ่งอะ แล้วเขาลงต้อนรับเลยวะ ชนเลยละกัน โอเค โคตรนานนะจุดต่อตรงเนี้ย200,000 เกมนี้เฟยเกิดใกล้อีกแล้วนะครับ เกิดปั๊มน้ำมันนะเลยมีเซฟห้องข้างบนด้วย ก็เดี๋ยวไปเปิดกันก่อนแล้วกัน1 นาที เป็น1 นาทีที่ทรมานมากเลยนะ ดูทรง มันเกลือมากเลยอ่ะ ป้าต่อไปแล้วก็ไปจุดตกเหมือนเดิมครับ มีรถข้างหน้าแล้ว กระบะซิ่งด้วยนะประเด็นนะ <laughs> ไปทักทายหน่อยปะ กระจกหน้ามันยิงไม่เข้า ไปไหนละ ไปดีกว่าเรา น้องเอก มีศพฟรีด้วยนี่ว่ะ ไป เดี๋ยวเราโดนเปิดหมวกถ้าเราช้า ไปก่อนนะครับพี่ คนโคตรเยอะ ไม่เหลือให้ผมแล้วมั้งดูทรง อุ๊ยยังไม่เปิดเหรอ ยังไม่เปิด ฟาร์มรอเหมือนเดิมครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วขอของแดงหน่อยจ้า อีกอันหนึ่งเปิดยังอ่ะเฮ้ยขึ้นคนเหรอ นึกว่าคนตกใจหมด โอ้ยอันนี้ก็ยังไม่เปิด ต้องมาได้แล้วมั้งของตรงของแดงอะ สี่ช่อง คือมันเกลืออะไรขนาดนี้อะทุกคน ไปบูต่อดีกว่า ไม่ได้อะไรเลยรอบนี้ เขา เอ้า แล้วละ โคตรเล้าหรือเลย แต่ว่ามันมีเพื่อนเขาโคบอยู่ด้วยนะครับแต่เฟยไม่เห็นเขาเลยเดี๋ยวรีบหนีดีกว่านะ มาละจู แล้วมีรถขับมาอีก ไม่รู้ว่าเป็นเพื่อนเขาหรือเปล่านะคะคนนี้ โอ้โหปืน แค่ น่าจะไม่ใช่เพื่อนเขานะ เพราะว่าคนนั้นที่ยิงเฟยเขาใส่เก็บเสียงด้วย ก็เดี๋ยวเฟยฟาร์มแล้วก็รีบออกดีกว่านะครับ น่ากลัวมากตอนนี้ ซีซั่น6อัปเดตมาใหม่แล้วเพื่อนๆไปเล่นกันมาเป็นไงบ้างครับ วันนี้เฟยก็สรุปแล้วไม่ได้ของแดงเลยนะครับ อยากได้อ่ะ <laughs> ราคามันแรงมากเลย ใครได้แล้วก็อย่าลืมเอามาอวดกันนะคะ ใครอยากให้ทำคลิปแบบไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะทุกคน ซีซั่น6อัปเดตมาใหม่แล้วก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะคะ มีโหมดเนื้อเรื่องมาให้ด้วย ใครไปลองเล่นมาแล้วก็มาพูดคุยกันได้นะครับ เดี๋ยวเฟยก็จะไปลองเล่น แล้วเดี๋ยวเอาคลิปมาลงให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ ส่วนอัปเดตซีซั่นนี้ พวกตั้งค่าอะไรต่างๆก็เดี๋ยวเฟยมาทำลงไว้ให้นะคะ ใครที่รอตั้งค่าอยู่ก็ขอบคุณมากๆเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ กดติดตามนะคะ คอมเมนต์พูดคุยได้เหมือนเดิมเลย อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรก็คอมเมนต์บอกได้ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย